แง่ถัดไปนะครับคือ ทำไมถึงต้องอนุรักษ์พลังงานเนี่ยเพราะว่าพลังงานมันเป็นต้นทุนไงนะครับเป็นต้นทุนในกระบวนการผลิตเป็นต้นทุนในโรงงานของเราอะนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งใช้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับต้นทุนเราก็จะต่ำลงอันนี้ตรงไปตรงมาไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ ถัดไปเป็นเรื่องนี้ครับประสิทธิภาพการใช้พลังงาน อันนี้มันจะมีตัวเลขสำคัญตัวหนึ่งที่เราจะต้องรู้นะครับรู้จักมันนะครับก็คือเขาเรียกว่าดัชนีชี้วัดประสิทธิภาพพลังงานเฉพาะนะครับ เอ่อเขาเรียก specific energy consumption นะครับตัวย่อเราจะเรียกเป็นตัวย่อนะครับเรียกว่า เอส อี ซี นะครับก็คือค่าการใช้พลังงานจำเพาะนะครับ คำว่าจำเพาะแปลว่าอะไรครับ ไม่ใช่เฉพาะนะจำเพาะนะครับจำเพาะแปลว่าอะไรครับ เรียนเทอร์โมกับผมบ้างเปล่าวะเนี่ยจำเพาะแปลว่าอะไรครับ ความร้อนจำเพาะปริมาตรจำเพาะ เอนทาลปีจำเพาะ คราวนี้มาเจอพลังงานจำเพาะจำเพาะแปลว่าอะไรครับ เฮ้ยเงียบกันหมดเลยเหรอ พวกนี้อยู่ในพวกนี้เรียนวิชา ไอ้หกหนึ่งห้าห้าสองหกเทอมที่แล้วกับผมบ้างเปล่าวะ มีใครเรียนกับผมเทอมที่แล้วบ้างไหม
ใช่ประเมินราคาหรือเปล่าครับอาจารย์
เอ๊ะวิชาวิชาไหนวะ อ๋อไม่ใช่ห้าสองหกผมเพราะผมเพิ่งเขียน เพิ่งเขียน แบบงงๆลงไปแต่ไม่เป็นไรเรื่องเรื่องนั้นข้ามไปก่อน เอ่อตกลงจำเพาะแปลว่าอะไรครับ
เฉพาะเจาะจงเหรอครับ
เฮ้ยในแง่ของวิทยาศาสตร์เทอร์โมหน่อยดิ จำเพาะแปลว่าอะไรครับปริมาตรจำเพาะ
อืม ความพอดีอะครับอาจารย์
จำเพาะ ยังไงนะครับ
ความความพอดีอย่างนี้ป่ะครับ
อืมอืมไม่ใช่ครับ เฉลยเฉลย โอเคไหมครับ คำว่าจำเพาะจำเพาะทั้งหลายเนี่ยคือต่อหนึ่งหน่วยมวลนะครับ โอเคไหมคือคือต่อหนึ่งหน่วยอะแต่เขาเรานิยมเป็นต่อหนึ่งหน่วยมวลเช่น ปริมาตรจำเพาะก็คือลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมใช่ไหมอ่ะถูกป่ะ ความร้อนจำเพาะก็คือ กิโลจูลต่อกิโลกรัม มีเคลวินเหน็บท้ายนิดหน่อยนะครับ เอ่อ เอนทาลปี ค่า H ของคุณอ่ะจริงๆ คุณต้องเรียกว่าเป็น specific enthalpy นะครับ แต่ว่าเรานิยมเรียก enthalpy เฉยๆ specific enthalpy ก็คือ enthalpy จำเพาะ เพราะว่าหน่วยของ enthalpy ก็คือกิโลจูลต่อกิโลกรัม โอเคไหมครับ ค่าความหนาแน่นของคุณอ่ะ ก็เป็นค่าจำเพาะนะ ถูกไหม เพราะว่าความหนาแน่นหน่วยมันเป็นลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมใช่ป่ะ จริงๆ ค่าความหนาแน่นก็เป็นค่าจำเพาะนะครับ จำเพาะหมายถึงต่อหนึ่งหน่วยมวล เพราะฉะนั้น เอส อี ซี เนี่ยมันก็คือการใช้พลังงานนะครับ ต่อหนึ่งหน่วยผลผลิตนะ ก็คือเขาอาจจะแบบมีข้อมูลในหนึ่งเดือนใช่ไหมครับ เดือนหนึ่งคุณใช้พลังงานเท่าไหร่กี่เมกะจูลนะครับ เอ่อผลิตสินค้าได้กี่หน่วยนะครับ เช่นกี่กี่ตัน กี่กิโล หรือว่ากี่ลูกบาศก์เมตรอะไรเงี้ยนะครับ คุณก็จับพลังงานตั้งหารด้วยหน่วยผลผลิตของคุณอ่ะ เราก็จะเรียกว่าเป็นดัชนีการใช้พลังงานจำเพาะนะครับ ภาษาไทยเอ่อภาษาอังกฤษเรียกว่า specific energy consumption หรือว่า เอส อี ซี นะครับนะก็เข้าใจถึงความหมายของคำว่าจำเพาะ คุณจะได้ไม่ต้องไปท่องจำว่า เอส อี ซี คืออะไรนะครับ เอส อี ซี คือพลังงานที่ใช้ต่อหนึ่งหน่วยผลผลิตนะครับอ่ะตัวนี้ไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ก็เอาไว้ใช้ติดตามตัวเองไง เช่นอาจจะแบบเอ่อเราอาจจะแบบเนี่ยมีกราฟนะครับ เดือนที่หนึ่งเดือนที่สองไปเรื่อยๆจนถึงเดือนสิบสองอย่างเงี้ยแล้วเราก็อาจจะพลอตกราฟอ่ะเราอาจจะพลอตกราฟเป็นค่า เอส อี ซี อย่างเงี้ยนะครับว่าเฮ้ยแต่ละเดือนเนี่ยเราใช้ เอส อี ซี เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคไหมสมมติอีกปีหนึ่งเราก็เก็บข้อมูลไปอีกปีหนึ่งมันก็เราก็ดูว่าเออค่า เอส อี ซี เป็นยังไงนะครับ อีกปีหนึ่งก็ไล่ดูว่าค่า เอส อี ซี เป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรามีค่าพวกนี้เอาไว้ใช้ติดตามตัวเองอ่ะมันก็จะเอ่อบอกได้ว่าช่วงไหนผิดปกติไม่ผิดปกติ ช่วงไหนเราใช้พลังงานเยอะกว่าปกติเปล่าวะอะไรเงี้ยนะครับ หรือแม้กระหรือว่าแทนที่จะเทียบกับตัวเอง เราไปเทียบกับโรงงานคู่แข่งหรือโรงงานในอุตสาหกรรมประเภทเดียวกันก็ได้นะครับ จะได้ดูว่าเรากับชาวบ้านเขาว่าเอ้ยเราใช้พลังงานเปลืองกว่าชาวบ้านเขาบอกว่า ผลิตสินค้าเหมือนกัน ผลิตสินค้าต่อหนึ่งหน่วยเหมือนกัน เอ้าทำไมเราใช้พลังงานมากกว่าชาวบ้านเขานี่ต้องมาดูละนะครับ โอเคไหม เอส อี ซี ก็จะเป็นค่าที่เอาไว้ใช้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะบอกคุณว่าอีเนี้ย เอส อี ซี เนี่ยมันก็ Thailand only อีกแล้วครับ เพราะว่าโลกทั้งโลกนี้ไอ้ค่าแบบนี้นะ พลังงานที่ใช้ต่อหนึ่งหน่วยผลผลิตนะครับ ชาวโลกเขาจะเรียกกันว่าค่า energy index นะครับนะเขาจะเรียกว่าเป็น energy index นะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณไป Google นะครับ คุณไป search ค่า specific energy consumption นะครับ คุณจะไม่เจอเลยนะครับ คุณต้องคุณต้อง search ด้วยคำว่า energy index ถามว่าทำไมประเทศไทยถึงต้องใช้งี้กูไม่รู้ครับ ก็มันคิดว่ามันเก่งมั้งนะ ก็ต้องทำตัวให้ไม่เหมือนชาวโลกเขานะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้จักจริงๆนะตัวนี้ไอตัวที่เขาเรียกว่าเป็นเนี่ย physical energy index นะครับเห็นไหม จริงๆนิยามมันก็คือ อะไรอ่ะ เอส อี ซี นั่นแหละลองดูนะมันคือพลังงานที่ใช้ทั้งหมดใช่ไหมครับทั้งหมดเลยนะทั้งหมด ส่วนในโรงงานเราสมมุติว่าถ้าเรามีผลิตภัณฑ์หลายตัวนะครับ เราก็อาจจะมีผลผลิตของสินค้าชนิดที่หนึ่งคูณกับ เอส อี ซี ของ สินค้าชนิดที่หนึ่งนะครับคูณกันมันก็ได้พลังงานล้วนๆใช่ไหม ถ้ามีสินค้าสองชนิดก็เอา ผลผลิตชนิดที่สองกับ เอส อี ซี ของ ผลผลิตชนิดที่สองคูณกันก็ได้เป็นพลังงานล้วนๆมันก็จะกลายเป็นพลังงานที่ใช้ผลิตสินค้าชนิดที่ชนิดที่หนึ่ง พลังงานที่ใช้ผลิตสินค้าชนิดที่สองชนิดที่สามนี่ไปเรื่อยๆนี่คือกลุ่มตัวหารนะครับรวมกันเอาไปเทียบกับพลังงานที่ใช้ทั้งหมดซึ่ง คุณอาจจะดูจากพวกบิลค่าเชื้อเพลิงหรือว่าไปดูจากมิเตอร์หน้าโรงงานอะไรเงี้ย แต่ว่า พอเอาพลังงานรวมที่ดูจากมิเตอร์หรือบิลค่าไฟรวมกับการวิเคราะห์แยกรายผลผลิตแบบนี้มาเทียบกันอ่ะผมไม่รู้ว่ามันพยายามจะสื่ออะไรก็เลย ก็แล้วแล้วแล้วผมเพิ่งเห็นเนี่ยในสไลด์ชุดนี้เป็นครั้งแรกด้วยไอ้ตัวเนี้ย ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ ก็เลยว่าจะทิ้งมันไปเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะไม่รู้มันสื่ออะไรนะครับมันถ้าเท่าที่ผมนึกได้นะมันสื่อถึงเรื่อง เอ่อความถูกต้องของไอ้มิเตอร์รวมกับความถูกต้องของมิเตอร์ย่อยของคุณนะซึ่ง ก็เอาไว้ใช้ดูในโรงงานคุณมันไม่สามารถ ไม่สามารถเอาเปรียบเทียบข้ามโรงงานหรือข้ามอุตสาหกรรมได้อะนึกออกไหมครับมันไม่เหมือน เอส อี ซี เฉยๆอ่ะใช่ไหมที่เป็นพลังงานต่อหนึ่งหน่วยผลผลิตนะครับข้ามไป เเวลาเราบอก ประสิทธิภาพนะครับ ของเครื่องจักรอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูใน ในอุปกรณ์แต่ละประเภทดีกว่า นะครับ โอเคไหม เอ่ออย่างประสิทธิภาพหม้อไอน้ำนี่เดี๋ยวก็ไปดูในหัวข้อหม้อไอน้ำก็แล้วกันเนาะ ระบบทำความเย็นนี่เดี๋ยวก็จะมีในหัวข้อของมันอยู่นะครับ ซี โอ พี นี่เราพอรู้จักนะครับ มอเตอร์ก็เป็นเดี๋ยวก็จะมีหัวข้อมอเตอร์เฉพาะเหมือนกันเดี๋ยวผมผมข้ามไปก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยววันนี้มันไม่จบ นะครับ อืม รูปนี้เนี่ยรูปนี้เนี่ยจริงๆความรู้ที่ผมได้จากรูปนี้นะมันไม่ใช่เรื่องแนวทางการประหยัดพลังงานเนาะ รูปที่ผมได้ไอ้ความรู้ที่ผมได้จากรูปนี้นะผมเห็นเส้นนี้เด่นสุดเลย เส้น เนี้ยครับ สีส้มอ่ะ ก็คือถ่านหินนะถูกใช้น้อยลงเมื่อเทียบกับพลังงานตัวอื่นนะที่มันใช้มากขึ้นนะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ เนี่ยครับพลังงานหมุนเวียนดั้งเดิมอ่ะก็คงพวกฟืนพวกอะไรเนี่ยก็จะมีแนวโน้มลดลงนะเนี่ยไอตัวสีเขียวประหลาดประหลาดตรงนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยมักจะขึ้นขึ้นหมดเลยนะก็จะมีถ่านหินซึ่ง ถูกทำให้เป็นผู้ร้ายนะครับแล้วก็ เชื้อเพลิงดั้งเดิมที่เป็นพวกฟืนเนี่ยที่มันใช้น้อยลงนะครับ โอเค